สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยจะมาแนะนำนะคะบทเรียนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งป.4 จะได้รับคู่มือเอกสารกลับไปทำนะคะที่บ้านคนละ 1 เล่มนะคะมาติดต่อขอรับได้ที่โรงเรียนนะคะก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กับคุณครูก้อยนะคะครูก้อยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัยนะคะเพราะฉะนั้นในเล่มนี้จะมีใบความรู้ไว้ให้กับนักเรียนได้กลับไปทำนะคะจะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำเพราะนั้นเล่มเดียวนะคะสามารถเรียนออนไลน์ได้ครบทั้ง3สัปดาห์เลยนะคะครูก้อยจะแนะนำคลิปคู่มือการใช้คลิปนี้เป็นคลิปเดียวนะคะต่อจากนั้นครูก้อยจะปล่อยคลิปความรู้เกี่ยวกับสมัยสุโขทัยให้แต่ละสัปดาห์เพราะนั้นให้นักเรียนไปศึกษาจากคลิปวิดีโอแต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะคะก็ให้นักเรียนหาความรู้จากใบงานเล่มนี้นะคะแล้วก็ทำมานะคะใครที่ทำมาเสร็จครบทุกกิจกรรมในเล่มนี้สามารถนำมาส่งได้ในวันจันทร์สัปดาห์ถัดไปแต่ถ้าใครยังทำไม่เสร็จสามารถนำมาส่งในวันเปิดเรียนนะคะ เข้าใจไหมคะน้องๆป.4 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆชั้นป.4 จะมีความรับผิดชอบและสามารถทำใบงานเล่มนี้ครบทุกกิจกรรมนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครูก้อยก็ให้เด็กๆได้พักผ่อนเนาะดูแลสุขภาพตนเองด้วยแล้วเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะบ๊ายบายค่ะรักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>